สวัสดีทุก
เดี๋ยว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ Focus Play Game นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดโปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะครับ เป็นโปรเจกต์คู่นะครับ อยู่กับ Fuji Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบเป็น ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็น Survival ดีกว่า เราก็ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์หรือ map นี้ว่า Survival Craft นะครับ ก็ตามชื่อเลยเป็น Survival นะ ตอนแรกจะเป็น <laughs> แทนไอ้ hardcore นะครับเพราะ hardcore มันหาย โทษทีนะ อาจจะไม่ได้ดูกันด้วย
เข้าไปเอาอ้อยก่อน
<laughs> ไปไหน
ไปเอาอ้อย
อ๋อ อ้อย
เอาชูการ์
งั้นเดี๋ยวไปตัดไม้ให้ ตัดไม้มันจีตรงนี้ก็มีอ้อยไปไกลจังเลย นี่ข้ามแม่น้ำไปสดชื่น
ไม่ฆ่าหมูก่อนเหรอ
ฮะหมูค่อยจะฆ่าก็ได้
ไม่ฆ่าหมูก่อนเหรอ
ให้จิฆ่าน้องหมู ตัดเลย ปอง แป้ง ได้กี่อันนั่นน่ะโอเคสองอันนี้เป็น texture pack ใหม่นะคะ ไม่ใช่ texture pack ที่ผมเล่น hardcore นะครับ อันนี้จะเหมือนกว่าสวยกว่าด้วยนะครับ โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว
อาหารนะเพื่ออาหารเฉยๆ
เป็นไร
เย่ได้ตั้ง3 ชิ้น นี่นี่ไง
ฟูจิเนี่ยตรงนี้มีอ้อยเยอะเลยเนี่ย
นี่ไง
ตรงเนี้ย้
รู้แล ว
โอ้ไปไกลมาก
เย่ได้เนื้อ
คุยน้องแก
เอาเลยเอาเลย
เอ้ขอนะ จิบอกจิไปเอามาแล้วเหรอ ไปไหน
ไปเอาอ้อย
โอ้โห จีอ้อยมันไม่สำคัญหรอกจีตอนนี้ไม้สำคัญกว่า
ก็ไปตัดเอาสิ
ก็มาช่วยกันหน่อยสิ
ไม่อยากช่วยอ่ะ
ปึ๊บ
กระเตะใช่กระเตะ
ทำไมต้นมันดูสั้นๆ โอ้ยมันยาวนะเนี่ย ยาว
ในบอกสั้น
โอเค มีข้างล่างอีก มีอีกกี่บล็อกเนี่ย น่าจะหนึ่ง ปึ๊บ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  โอเค น่าจะหนึ่งนั่นแหละ
เราเก็บบล็อกดิน
น้องหมู
เอาเลยเอาเลยเลย
น้องหมู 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 โอ้โห น้องหมูกระเด็นตบที น้องหมูกระเด็นตบที โอเคได้มาสาม
เราได้เนื้อวัว3อ่ะ
เหรอ นี่ทำโต๊ะคราฟแล้วนะ ไม่ต้องห่วง
โอเค โอเค
ปึ๊บ
เอาแหละ
ปึ๊บ พอ เดี๋ยววางโต๊ะครับก่อนเฮ้ยน้องกระได น้องกระไดน้องกระไดมาตีซะดีๆ ให้พี่ตีซะดีๆโอเค thank you
เขาคิดว่าส่วนอย่างแรกที่ต้องการคือหินนะ ไม้ด้วยและบ้าน
เดี๋ยวก่อนซีจีมาตรงนี้โต๊ะครับเราจะมาเอาไว้ตรงนี้แล้วกันหลบมุมหน่อยโอเค มันไม่หลบมุมเลย เดี๋ยวจะทำที่ตัดอะไรไม้มาฝากนะจ๊ะ
จึ๊บโอเค อุ้ย
อาจิมาเอา
โอ
อย่าเอาไม้นะ
้ <laughs> ขวาน แต่ที่ขุดเรามีแล้วอะ
อ้าว
ไม่เป็นไรหรอก
แป๊บหนึ่งนะ
เราขึ้นไป เพราะเดี๋ยวเราจะขุดดิน
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งออกโครงแป๊บหนึ่ง มันน่าจะมีจุดไหนสักจุดที่มันมีนะ
มีอะไรอะ
จีไปไหนเนี่ย
ขุดดินอยู่
เฮ้ยไม่ขุดลงจะขุดลงหรือ
อยากขุดลงอะ
เธอไปก่อนแค่ขอขุดดิ
เฮ้ย
นะขอขุดดิ
ถ้าขุดตรงนั้นก็เจ๊
แย่งอาชีพแย่งอาชีพ
ไปขุดตรงนั้นก็จะเห็นตรงนั้นมีหิน มีชาโคด้วย
เนี่ยมีโค้ดเหรอ
ใช่มันมีด้วย
เดี๋ยวก็
น่ะเห็นว่ามันมีโผล่อยู่
จีเอาดอกไม้ไปด้วยเห็น
โอ้ย เดี๋ยวเอาไปหน้า
อุ้ยเมื่อกี้เป็นไร
โคกับดอกไม้อะไร อะไรดีกว่ากัน
โค ดอกไม้อะ
<laughs> ดียังไงดอกไม้อะ
ไปมืดอะมันมืดอะมันมืดอะ กลัวมอเตอร์กัดอะ
เขาปิด monster นะ
เนี่ยเปิดอยู่
เอ้า hardcore เหรอ
ไม่ใช่ hardcore เฮ้ยมีม้าเกิดแถวนี้ spawn เกิดแถวนี้ ตัวตูดเนี่ยไม่เอาดอกไม้ไป
ก็ขุดโคอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการปั๊มดอกไม้นะ โอเค
ห้ามแย่งขุดโคนะ
เดี๋ยวสอนวิธีการปั๊มดอกไม้ไม่รู้ดอกนี้จะปั๊มได้เปล่า เดี๋ยวสอน จีหนีตกค้าไปไกลเชียว
เพราะก็มันจำเป็นกับโควันล่ะ ล่ะ เฮ้ยเธอไปเธอไป
ขอโคบ้าง
ของเขาเธอไป
ขอโคบ้าง
ไปเตรียมตัวนอนนะลูก เดี๋ยว
งั้นก็ไม่ต้องขุดทั้งคู่ ใช้ได้
พูดดี
ไม่รู้
เดี๋ยวล้างมือล้างไม้เตรียมตัวเข้านอน
ไปลูก ชิ
ได้มาแล้วน้องโครนิ่ง ตีตายของหายป่ะดูสิ ตายของหายป่ะ
ไม่รู้ น้องเกะน้องเกะ
ฆ่าเลยฆ่าเยอะๆแล้วอยู่ไหนเนี่ย
กันแล้ว
ฮะแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตเช็ด โอเค
สติ๊ก ทอช ทอช ได้ทอช60อันนะเธอ
ฮะ
ได้ทอช60อัน
60 อัน
เนี่ยดูดิ
ไหน
เนี่ย
เสกมาเปล่า
ไม่ได้เสกทำเอง
ออกไป ถ้าเสกรู้นะให้รู้นะ
ไม่ได้เสกหรอก
ผีหยาบ
ใครจะไปเสก
ถ้าผีไง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันวันที่ศุกร์เอ้ยวันศุกร์ไม่มีวันที่ศุกร์
<laughs> อันนี้สุก
เราจะไปร้อยเอ็ดนะ
เนี่ย
ใช่
ดีเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย แต่เราจะอยู่กันในดินไง
ไหน
มานึงมานึง
เฮ้ยเจอไอรอน
ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
เตรียมตัวนอน เดี๋ยวตื่นสาย
เดี๋ยว part นี้จบดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บเดียวนอนแล้วก็
หยุด part นี้ก่อนนะจ๊ะ
สว่างแล้ว ไปลูกไป เตรียมตัวนอนไป นอน
นอนนี่ไหม